ฮัลโหลค่ะนักศึกษาเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเรื่องของ cleft sentences กันเราเรียนไป it cleft เนอะแล้วก็มี wh cleft แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ all cleft นะคะอันนี้เรามาใส่ประโยคมาใส่ context ให้เนอะนักศึกษาน่าจะนี่เข้าใจมากขึ้นแต่เราจะไม่ใช้เยอะใช่ไหมคะเราจะใช้นานๆทีเราให้รู้จักรูปแบบที่หลากหลายของประโยคเนื่องจากเราไม่ได้เรียนแบบ syntax แบบโอ้โหวาดรูปอะไรอย่างนี้นะครับแบบสาขาภาษาอังกฤษหรือภาษาภาษาศาสตร์ขนาดนั้นแล้วก็เรียนโครงสร้างประโยค type แปลกๆอย่างนี้ที่ไม่มีในภาษาอังกฤษเพิ่มเติมสักนิดหน่อยสองสามอันนะคะ ก็ อ่า โอเค นักศึกษาลองดู guest กับ receptionist นะเขาว่ายังไงเอ่ยเขาบอกว่า "Excuse me, I'm checking in. My name is Alex Chen. Alex Chen. My reservation is for a double room." "Hello, Mr. Chen. I see your reservation. I'm sorry, but we only have a single room available tonight." "A single? I booked a double. I booked a double. It was a double room that I reserved online last week." นักศึกษาสังเกตว่า สิ่งตรงนี้ที่เขาต้องการเน้นใช่ไหมคะ It was a double room แล้วข้างหลังเป็น relative clause adjective clause อะไรแบบนั้นที่มาขยาย that I reserved online last week จำได้ไหมเอ่ยอันนี้จริงๆจะเป็นข้อมูลใหม่นะเป็น new information ข้างหลังก็จะเป็น old information หรือ known information ที่รู้อยู่แล้วนะคะ "Yes, sir, I understand. It was an error." เห็นไหมครับมีการเน้น It was an error in our system that caused the mix up. I'm very sorry. นะ นะฮะก็เกิดข้อผิดพลาดต่างๆนะคะ mix up. Well, what I need is a solution. What I need อันนี้คือ new information จะอยู่ด้านหลัง ถูกไหมลูกนะฮะ A mix up ก็คือ a mistake นะคะหรือพวก confusion ต่างๆนู่นนี่นั่น ผิดพลาดเกิดขึ้น What I need is a solution ต้องการแก้ปัญหา เรารู้อยู่แล้วเขาเน้นว่า what I need is a solution หรือเราสามารถกลับเป็น Well, a solution is what I need ก็ได้เหมือนที่เขาบอกเราสามารถ reverse ได้ My friend is arriving shortly. Of course, what I can do for you is offer ไม่ไม่ต้องใส่ to ก็ได้ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตามด้วย verb ได้ What I can do for you ข้างหลังก็เป็นสิ่งใหม่เป็น new information ต้องการเน้น Offer you a twin room instead and will apply a discount. I hope that helps. Okay, a twin room will work. Thank you. อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นการเน้นเนาะ it was จุดเน้นอะไรก็ได้ค่ะ มักจะใช้เพื่อไฮไลท์จำได้ปะไฮไลท์ข้อมูลบางอย่างที่เราพูดมานะใช้ในการไฮไลท์หรือในการ correct ก็ได้ในการแก้ไขข้อมูล No, it was not in Korea. It was in Berlin that you proposed to me อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ It was in Berlin that you proposed to me ที่คุณขอฉันแต่งงานนะคะต่อมา airport check-in มีอะไรบ้าง passenger กับ agent บอกว่า Hi, I'm here for the flight to London. My flight number is ว่ากันไป Hello, do you have a passport and any checked luggage? Passenger ผู้โดยสารเลยบอกว่า Here my passport. Yeah, yes, I have one checked bag. I'm sorry, your booking is for a flight tomorrow. Tomorrow? No, it was today's flight that I booked. เขาก็นะบอกว่านี่ไง เฮ้ย เรามาจองวันนี้นะฮะนะอาจเป็นสิ่งที่เราต้องอยากอาจจะอยากเน้นให้เขาฟัง It was today's flight that I booked. เรารู้กันแล้วว่าจองบางอย่างไปแล้วใช่ไหมครับ เป็น old information ได้อะ I apologize for the confusion. What seems to be the issue ประเด็นก็คือมี confusion แล้วมี issue แล้ว ของใหม่ก็คืออะไรฮะ Is that the date on your e-ticket is actually for September 11th, not today. อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่วันนี้ ก็คือข้างหลังคือประเด็นที่เขาต้องการจะสื่อสารว่าเออสิ่งนี้คือประเด็น But it was a phone call from the airline that confirmed the flight for me for today's date. It was ต้องการเน้นอันนี้ a phone call เลยนะมาจาก the airline เลย Sir, sir, I can't see a record of that. What you must do is call the airline's customer service number to resolve this. What you must do เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือของใหม่อยู่ข้างหลังของเน้นอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะอันนี้คือของเก่าถูกป่ะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งสมมุตินะ what you must do เราต้องมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็คือ is call ไม่ต้องใส่ to ก็ได้จะธรรมชาติกว่า is call the airline's customer service number. Unbelievable. All I wanted was a quick and easy check-in. All I wanted ก็เป็น all clef จำได้ไหมเอ่ยนะครับบางทีอาจจะเจอ all that I wanted, all that I want นะคะแต่ that เขาก็ไม่ละไปได้ไม่ต้องใส่ก็เป็น all I wanted คือสิ่งเดียวเลย the only thing that matters อะไรเงี้ยคือสิ่งเดียวที่ฉันต้องการตอนจริงๆก็คือแค่ a quick and easy check in แค่นั้นเองเวลา check in แป๊บเดียวจบ แต่นี่มันดูยาวนานนะฮะก็เป็นตัวอย่างที่ใช้it cleft wh cleft แล้วก็ all cleft ใน dialogue ต่อมาเรื่องunaccusative verbs อันนี้ที่เราเอามาสอนเพราะว่านักศึกษาชอบเขียนคำศัพท์กลุ่มนี้เป็นรูปของ passive passive ก็คือถูกกระทำถูกไหมคะ เช่นอะไร My bike was stolen and my purse was stolen be verb 3แบบนี้เป็นต้น แต่ในกลุ่มนี้ค่ะมันจะเป็นกลุ่มคำทุกกลุ่ม verb ที่ไม่มี transitive form ก็คือไม่สามารถทำเป็นตามด้วยกรรมไม่ได้ แล้วเปลี่ยนเป็น passive voice ไม่ได้ นักศึกษาจำ verb ไปเลยนะในที่นี้เราไม่ได้เรียนแบบลึกเหมือนที่เราบอกนะฮะเช่นคำว่า happen มันเกิดด้วยตัวมันเองได้ appear die disappear emerged ปรากฏ fell happen ไปแล้วเนอะ the events the accident happen occur happen เหมือนกัน rose หรือ vanished หายไปนะคะคือ in all of this the subject is undergoing the event ไม่ได้ doing it ไม่ใช่ตัว agent จริงๆ แต่เป็นตัวที่โดนนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีความหมายเชิงแบบ passive นิดหนึ่งนะคะแล้วก็มักจะพูดถึง spontaneous events เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันทีทันใดแบบปุ้งปุ้งขึ้นมาเลยเป็น natural processes หรือ changes of state ต่างๆ ก็ใช้พวกนี้ได้ ถ้านักศึกษาไม่เข้าใจตรงนี้ก็จำกริยาพวกนี้ไป เช่นนักศึกษาจะไม่บอกว่า the accident was happened ใช่ป่ะ หรือ the fog the rabbit were disappeared by the magician's trick อย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่ามัน disappeared ธรรมดา <laughs> ไม่ was disappear หรือ the apple ไม่ได้ถูกตกลงมาจากต้นไม้นะคะก็จะเป็น fell มาเลย มาจาก fall ใช่ไหม F A L L โอเคนะ occur ต้องมีตัว r สองตัว เพราะมัน stress พยางค์หลัง เวลาเป็นสองพยางค์ occurred โอเคนะ อันที่สองจบแล้วค่ะนะเราไม่ใช้เป็น passive voice นะ เราใช้รูปนี้ตลอด เพราะนักศึกษาเนี่ยอย่าง die อย่างเงี้ยคนตายนักศึกษาบางทีบอก he was died in the accident อย่างเงี้ยก็บอก he died ไปเลยไม่ใช่ was die ต่อมา middle voice construction กลุ่มคำนี้เราจะพูดถึงตัว inherent property verb อยู่ในรูปของ active voice แต่ความหมายอาจจะตีความเหมือนเมื่อกี้เหมือน passive like ก็คืออารมณ์แบบ semantically passive ในเชิงความหมายเหมือน passive เลยเหมือนถูกกระทำนะคะแต่จริงๆเป็นการเน้นเรื่องของ inherent property หรือ quality เป็น general property ของบางสิ่งบางอย่างเนอะซึ่ง agent ซึ่งประธานมันไม่ได้มีประธานหรอกเขาจะละไว้ว่าเป็น implied subject ว่ามันคือแบบ anyone anybody หรือ people in general อะไรเงี้ยทุกคนนะฮะซึ่งเรามักจะเจอในการขยายส่วนใหญ่เนี่ยเอาแบบง่ายๆก่อนนะ ขยายพวกสิ่งของละอันพละน้อยต่างๆนะฮะที่ซึ่งจะเป็น quality เป็น natural quality ของสิ่งนั้นใช่ป่ะเช่น the shirt irons well รีดเรียบง่าย this car drives well this text photocopies well ถ่ายเอกสารออกมาชัดอะไรเงี้ย the paint applies evenly ถ่ายเรียบสนิทอะไรเงี้ยแบบว่า สีที่ทาแล้วเรียบเนียนอะไรแบบนั้น glass กระจก breaks easily กระจกแตกง่าย มักนิยมใช้ใน present sim นะฮะแล้วก็ถามว่าถ้าเป็นแบบ a specific event in the past ก็สามารถก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้พบนะคะแบบว่าอาจจะไม่ได้ตัวต้นๆของตัว English Middle Voice construction. The door opened easily before the flood caused it to warp. คำว่า warp สระอ warp ก็คือเหมือน warp อะค่ะแต่ความหมายหนึ่งก็คือเหมือนเราเปิด warp gate ต่างๆ <laughs> นั่นหมายความนี้มันแปลว่าให้มันบิดให้มันบิ่นสักอย่างหนึ่งนะคะเวลานักศึกษาน่าจะรู้ว่าเวลาตัวdoor ประตูที่แบบเราเจอ flood มันจะแบบเจอความชื้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะจากที่ปิดง่ายๆเปิดง่ายๆก็จะเริ่มไม่เข้าล็องเข้ารอยแล้วนะคะเริ่มต้องกระแทกกระทั้นกันนะคะก็ประมาณนี้ ก็น่าจะสังเกตว่าไอ้สามตัวนี้มันต่างกันแน่นอนนะคะแล้วก็มีอะไรที่เป็นเฉพาะของมันในเบื้องต้นย้ำว่าเบื้องต้นจริงๆนะฮะ ก็จะแสดงเห็นว่าเออมีในโครงสร้างของภาษาอังกฤษเนี่ยโครงสร้างประโยคมีประโยครูปแบบต่างๆแปลกๆอีกนะคะที่นักศึกษาอาจจะใช้ผิดหรือนักศึกษาอาจจะไม่เคยเจอนะคะก็สามารถลองกลับไปทบทวนได้นะคะใน3เรื่องนี้ครูก็ทบทวนเท่านี้นะเพราะว่าเราพูดกันในห้องไปแล้วมีตรงไหนก็สงสัยก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ